เร็วเอาไปนะ โอ้
Ladies and gentlemen, start.
อย่างเดียว
ไปเป็นการวิ่งสองร้อยเมตรนะคะ
กลัวอย่างเดียวกลัวเด็ก เร็ว เร็วดูช่องวิ่งตัวเองด้วยนะครับ เร็ว เร็ว ไป หน้าตั้งไว้ก่อนเลยแฟนเร็วๆแผ่นนี้เร็วๆแผ่นนี้ แฟนแสงนะแฟน
ต่อไป
ไป
ปห้า
ไม่ต้องไปมองเขามองข้างหน้าอย่างเดียว
ปห้าชายปห้าชาย
ใช้ความเร็วเร็วๆแบงค์เร็วเพียงเร็ว
ต่อไป
ระวัง
ปห้าหญิงสองร้อย
แรงดูช่องตัวเองไม่ต้องไปมองเพื่อน ดูช่องตัวเองไว้ตีโค้งให้เร็ว เร็วปันปันเร็วปุ้นปุ้นแบงแบง แรงไม่ต้องไปดูเพื่อนมึงดูตรงไหน
ปสี่
ดูข้างหน้าอย่างเดียวเร็วไอ้เดียวไอ้ตั้น
ต่อไป
ไป วิ่งเร็วๆกระโปรงเขาต้องใช้ก่อนเขาแล้วกระโปรง
สี่ ปสี่หญิงปสี่หญิงสองร้อยเมตร
คนสวยเร็วๆโอแบงเร็วๆเร็ว วิ่งไม่ต้องไปดูเพื่อนวิ่งเร็วๆเร็วๆแอมเร็วๆ
ไปปสามปสาม
แอม
ปสามสองร้อยเมตรปสามชายเร็วเขียวเร็วเขียวเร็วเย้
ไอ้ ไอ้สีน้ำเงินนั่งลู่แล้ว สีน้ำเงินนั่งลู่
ต่อไปปสามหญิงสองร้อยเมตร
ระวั ง แรงเร็ว
ตาดูเนยเนย
แรงเร็ววิ่งเร็ว
เนย เนยสีเขียวเนยสีเขียวดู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 
เร็วสกายเร็วสกายเร็ว
หนูไอ้หนู
สกายเร็วดูลูกตัวเองเอออย่างนั้นแหละโอเค เห็นอยู่เห็นอยู่มีมดนั่งลงลูกเออระวั
ต่อไปปสองปสองชายสองร้อยเมตร
ง ยกดากขึ้นระดม
รอสอ
แรง
รอสอสู้สู้
เร็วพี่มุดเร็ว พี่มุดดูช่องตัวเองด้วยเร็วเร็ว
รอสอสู้สู้รอสอสู้สู้
เร็วรอสอเร็วเร็วรอสอ
รอสอสู้สู้
รอสอเร็ว
รอสอสู้สู้รอสอ
รอสอเร็ว เออ เร็วเร็ว วิ่งเร็ว เร็วเร็ว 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 เร็วเร็ว
ต่อไปปหนึ่งชายสองร้อยเมตร
เร็วพี่ชายเร็วพี่ชายเร็วไอ้หอนไม่ต้องแซงพี่ชายเร็ว เร็วเอาไปนะ โอ้
เอาใหม่เอาใหม่นักกีฬา
น้องปหนึ่งชายวิ่งใหม่นะคะ
เร็ว วิ่งตรงไปอย่างเดียวเออตรงไปอีกตรงไปอีกอย่ามันมีโค้งเออโค้งมันจะโค้งเอออย่าขึ้นเสาธงแล้วโค้งมาโค้งมาเออเร็วเอออย่างนั้นแหละเออวิ่งเร็ แข่งนี้วิ่งแคทเธอรีนวิ่งเร็วแคทเธอรีนวิ่งวิ่งไปเร็ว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 
ต่อไป ปหนึ่งสองร้อยเมตร
เร็วโอ้ยเอาไหม
เดี๋ยวนะปหนึ่งปหนึ่งวิ่งใหม่
แรง เร็วดูเลยตรงไปอย่างเดียวเห็นคุณโจไหมตรงไป
เดียมาลูกเดีย
หลานจะสู้เนี่ยมันจะรัดอะไรในกระโปรงชมพูเนี่ย เร็ว เร็ว เออ
ไปสองร้อยเมตรน้องอนุบาลมาแล้วมาแล้ว
เร็ ว ดูเลยวิ่งไปตรงไปเลยลูกตรงไปแฟนตรงไป
นี่นี่
ตรงไปก่อนเร็ว เร็วไปแฟนมันจะรักเขาลูกนะ เร็ว เร็วเข้าอยู่ โอ้ย ยืนไปบอกคุณแม่อยู่ว่าหนูเหนื่อยลูกตรงไปอย่างเดียววิ่งไปอย่างเดียววิ่งอย่าไปดูเขาวิ่งเร็วอย่าวิ่งเร็วเร็วเขาปั้นเร็วเขาปั้นเร็ว เร็วเขาทิพย์เร็ว โอ้ยชนด่า เร็ว เร็วสีเขียวเร็ว เร็วมาหาหน่อยเร็ว เร็วสีเขียวจะแซงแล้วสีส้ม เร็ววิ่งไปทางโน้นลูกวิ่งไปทางโน้นอย่า อย่า มาใหม่ โอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไหน โอ้ย แรงแรงอีกแรงแรงเอาไปรองเท้ารวมเลย
คอยบอกน้องเลยคอยบอกน้อง
เร็ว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 ต้อนน้องไปต้อนน้องไปลูกเออคุณโจไม่ขวางไว้ได้ขึ้นเสาธงแล้วเนี่ยเออ เร็วเร็วลูกเร็วเร็วลูกเร็ว เร็ว น่ะ เร็วเขาปุ้นเขาปั้นเร็วเร็วเร็วเขาปุ้นเร็ว เร็ว เร็วบอลเร็วเขาปั้นเร็ว เร็วน่ะรองเท้าหมดเลยสีส้มน่ะโอ้ยเร็ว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  เร็วแซงไปแล้วแซงไปแล้วสีเขียวน้ำเงิน เร็ว
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องครูพจน์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ